มาดูกันที่โจทย์ข้อนี้เลยนะครับ โจทย์ให้ความสัมพันธ์มาคือ เป็นความสัมพันธ์ตัว r นะครับ สมการของความสัมพันธ์คือสมการนี้นะครับ แล้วโจทย์ก็ให้ a ว่าคือโดเมนนะครับ แล้วก็ให้ b มันคือ range ของความสัมพันธ์ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือโจทย์ถาม b ลบ a เนี่ยเป็น subset ของช่วงในข้อใดต่อไปนี้ งั้นข้อนี้นะครับเราต้องจัดการหาโดเมนกับ range ของความสัมพันธ์ ซึ่งพี่เกริ่นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าพี่จะใช้วิธีการวาดกราฟในการหา งั้นเราก็จะเริ่มจากสมการที่โจทย์ให้มาก่อนก็คือ สมการของความสัมพันธ์ที่ว่า y เท่ากับ square root สามสิบสอง x ลบ สิบหก x ยกกำลังสองอันนี้นะครับ จะเริ่มจากสมการความสัมพันธ์อันนี้ ทีนี้ เวลาเราเห็น square root สองแบบนี้นะครับ เราก็ต้องจัดการยกกำลังสองสองข้างถูกไหมครับ อ่ะ ยกกำลังสอง แต่ก่อนจะยกกำลังสองนะครับ พี่ขอให้น้องสังเกตตรงนี้นิดนึงครับ จำได้ไหมครับว่าเวลาเรายกกำลังสองเนี่ยมันจะค่อนข้างมีผลเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหมายมากๆนะครับ บางทีถ้าเกิดเรายกกำลังสองเนี่ยมันอาจจะทำให้เครื่องหมายมันเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ งั้นเราต้องเช็คเครื่องหมายเช็คเงื่อนไขก่อนนะครับ ว่าสภาพเดิมมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าการยกกำลังสองเนี่ยมันเป็นการแปลงสภาพของ สมการไปนะครับ มันเป็นการเปลี่ยน เงื่อนไขอะไรบางอย่างของของตัวสมการดั้งเดิมของมัน ดังนั้นต้องเช็คเงื่อนไขดั้งเดิมของมันให้ดีครับ ถ้าน้องจำกันได้ น้องต้องสังเกตไหมตรงนี้มันคือ square root ถูกไหมครับ ถ้าน้องจำกันได้ ในบทนิยามของ square root เนี่ย เราจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็น square root ของสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือ square root ของค่าใดๆเนี่ย ค่าที่ออกมามันจะมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอครับ เราจะไม่เคยเห็น square root ที่ถอดมาแล้วติดลบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น square root สี่เนี่ยถอดได้อะไรครับ square root สี่ถอดก็ต้องได้สอง square root สิบหกถอดได้สี่ถูกไหมครับ square root เก้าถอดได้สามถูกไหมครับ เราไม่เคยเจอ square root ถอดออกมาแล้วได้ติดลบเลย เพราะอะไรครับ เพราะตามนิยามของมันนะครับ เราจะรู้ว่า square root ของสี่เหลี่ยมใดๆ มันจะมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอครับ เราจะไม่เคยเห็นถอดมาแล้วติดลบนะครับ งั้นตรงนี้พี่จะขอไฮไลท์ตรงนี้ไว้นะครับ square root ของสี่เหลี่ยมจะมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอครับ ก็จากตัวอย่างที่พี่ยกให้น้องดูตรงนี้ เสร็จแล้วเอานิยามตรงนี้มาใช้กับบรรทัดตรงนี้ครับ น้องสังเกตไหมครับว่าตรงนี้คือ square root ก้อนนี้นะครับ สามสิบสอง x ลบ สิบหก x กำลังสอง มันคือ square root ซึ่งถอดมาแล้วมันก็ต้องทำไมครับ มันก็ต้องมีค่า มากกว่าเท่ากับศูนย์ตามนิยามถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์แน่ๆ แล้วน้องอย่าลืมนะ นี่มันเครื่องหมายอะไรครับ มันคือเครื่องหมายสมการ เครื่องหมายสมการแปลว่าสองฝั่งของสมการต้องเท่ากัน ถ้าฝั่งขวาของสมการมันมากกว่าเท่ากับศูนย์ มีเหรอครับที่ฝั่งซ้ายสมการคือ y เนี่ยจะไม่มากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย y ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์แน่นอนครับ เพราะมันคือสมการ สองฝั่งซ้ายขวามันก็จะต้องเหมือนกันนะครับ ฝั่งขวามากกว่าเท่ากับศูนย์ ฝั่งซ้ายก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยครับ งั้นเราอย่าลืมเงื่อนไขตรงนี้ว่า y มันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย แล้วไฮไลท์ไปเลยครับ ยังไงก็ต้องใช้ตอนจบ นี่คือเงื่อนไขของสมการครับ เรายกกำลังสองหรือเราจะไปทำอะไรกับสมการก็แล้วแต่ต้องอย่าลืมเงื่อนไขก้อนนี้ไว้ด้วย เท่านี้ครับ พอเรารู้เงื่อนไขสมการแล้วว่าโอเค y ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เราสามารถยกกำลังสองได้อย่างสบายใจแล้วครับ ตรงนี้พี่สามารถยกกำลังสองได้สบายใจเลยนะครับ เพราะเราเขียนเงื่อนไขติดไว้ตรงนี้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งขวา ยกกำลังสองกลายเป็นอะไร ก็ square root ก็จะหายไป ก็จะกลายเป็น สามสิบสอง x ลบ สิบหก x ยกกำลังสองแบบนี้ square root หายไปแล้ว ต่อมาฝั่งซ้าย y ก็จะเป็นยกกำลังสองแทน เพราะมันถูกยกกำลังสองเสร็จแล้วพี่จัดการย้ายฝั่งขวามือไปอยู่ซ้ายมือให้หมดเลย ก็จะกลายเป็น สิบหก x ยกกำลังสอง ลบ สามสิบสอง x นะครับ แล้วก็บวก y ยกกำลังสองเท่ากับ ศูนย์ น้องที่เคยเรียนบทภาคตัดกรวยในวงรีมานะครับ ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยมันคือสมการวงรีในบทภาคตัดกรวยชัดๆเลยนะครับ ตอนนั้นเราทำไงครับ เวลาเราจัดรูปวงรีเราก็จัดการ แยก x กับ y ออกจากกันนะครับ x ก็อยู่ส่วน x เป็นกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ y ก็อยู่ส่วน y อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อจะจัดรูปสมการวงรีนะครับ แล้วตรงนี้ พี่เห็น สิบหก อยู่ตรงนี้กับ สามสิบสอง ตรงนี้พี่สามารถดึง สิบหก ออกไปอยู่นอกวงเล็บได้นะครับ สิบหก ก็จะอยู่นอกวงเล็บก็จะเป็น สิบหก วงเล็บ x ยกกำลังสองลบ สอง x แล้วก็วงเล็บปิด ส่วน y กำลังสองก็เหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรกับมันฝั่งขวาก็เหมือนเดิมคือศูนย์ เสร็จแล้วนะครับ ตามความรู้ที่เราเคยเรียนเรื่องการจัดรูปสมการวงรี เราต้องทำตรงนี้ให้กลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ซึ่งนั่นก็คือมีหน้ากำลังสอง แล้วก็ลบหลังกำลังสองแต่ตอนนี้มันมีแค่หน้ากำลังสองกับลบหลังกำลังสองแต่มันยังขาดอะไรครับ มันยังขาดบวกสองเออบวกหลังกำลังสองอยู่นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใส่บวกหลังกำลังสองเข้าไปครับ โอเคไหมอีกรอบนะ ตรงนี้มันมีแค่หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง ยังขาดบวกหลังกำลังสองเราต้องเติมบวกหลังกำลังสองให้มันครับ ซึ่งน้องที่เคยจัดรูปสมการวงรีมาต้องรู้ว่าเราจะหาหลังกำลังสองได้จากเอาสองตัวนี้ครับไปหารด้วยสองครับ มันจะทำเราจะทำให้รู้หลังกำลังสองได้ ซึ่งสองหารสองมันได้หนึ่งแปลว่าหลังมันอะคือหนึ่งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องบวกหนึ่งยกกำลังสอง มันก็จะกลายเป็นสิบหกวงเล็บ x ยกกำลังสองลบ สอง x แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ หนึ่งยกกำลังสอง หนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่งนั่นเอง แล้วก็บวกด้วย y ยกกำลังสองฝั่งนี้ก็เป็น ศูนย์โอเคไหมครับเนี่ยแหละครับบวกหนึ่งตัวนี้แหละครับคือหลังกำลังสองที่มันหายไป แต่น้องดูดีๆครับพี่บวกหนึ่งไปฝั่งนี้ แล้วพี่ต้องทำไม่ทำอะไรเลยกับฝั่งนี้ค่ามันก็เปลี่ยนแปลงสิครับผิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องบวกหนึ่งฝั่งนี้น้องก็ต้องบวกหนึ่งฝั่งนี้ด้วยครับค่ามันจะได้ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าหนึ่งฝั่งนี้ น้องอย่าลืมนะตัวนี้ข้างหน้ามันมีสิบหกคูณติดอยู่นะครับ เป็นภาระติดอยู่ข้างหน้าตรงนี้เพราะฉะนั้น สิบหนึ่งมันไม่ได้หนึ่งบวกหนึ่งไปเฉยๆมันต้องบวกด้วยสิบหกที่คูณอยู่กับหนึ่งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งขวาพี่ก็ต้อง บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วยสิบหกที่มันกำลังคูณกับหนึ่งโอเคไหม ตรงนี้ครับหนึ่งมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆหนึ่งมันถูกคูณกับสิบหกเพราะฉะนั้นถ้าพี่บวกหนึ่งตรงฝั่งนี้ แล้วมันคูณกับสิบหกอยู่ฝั่งนี้พี่ก็ต้องบวกด้วยหนึ่งที่คูณกับสิบหกอยู่เหมือนกัน ซึ่งคิดเลขออกมาสิบหกคูณหนึ่งได้สิบหกก็จะกลายเป็นแบบนี้อ่ะตามทันนะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้มันก็คืออยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็จะจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้เลยก็จะเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วย y กำลังสองเท่ากับสิบหกแบบนี้เลยโอเคไหมนะครับเสร็จแล้วนี่ยังไม่ใช่สมการวงรีที่เป็นสมการทั่วไปนะครับเราต้องจัดให้อยู่ในรูปสมการทั่วไปฝั่งนี้มันต้องเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นทำยังไงให้สิบหกเป็นหนึ่งก็เอาสิบหกไปหารตลอดหารสิบหกตลอดนะครับสิบหกหารตลอดตรงนี้ก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเพราะสิบหกตัวนี้มันจะมันถูกหารด้วยสิบหกไงครับมันก็จะตัดกันโอเคไหมครับมันก็เลยเหลือเป็น x ลบหนึ่งยกกำลังสองแต่พี่ขอห้อยติ่งส่วนหนึ่งไว้ก่อนนะครับแล้วก็บวกด้วย y ยกกำลังสองก็ต้องหารด้วยสิบหกเหมือนกันก็จะเป็นส่วนสิบหกส่วนสิบหกหารสิบหกฝั่งนี้จะเป็นหนึ่งนี่คืออะไรครับน้องนี่คือสมการทั่วไปเออสมการทั่วไปของวงรีเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับนี่คือสมการทั่วไปของวงรีเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยวงรีเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาวาดรูปวงรีกันดีกว่าครับน้องเรามาวาดรูปวงรีกันวงรีเนี่ยมันมีกี่แบบที่เราเคยเรียนไปวงรีมีสองแบบก็คือ re y นะครับแล้วก็ re x ที่พี่เรียกตรงนี้ว่า re y เพราะอะไรครับพี่เรียกตรงนี้ว่า re y เพราะว่ามันเป็นรีที่แนวตั้งไงตามแกน y พี่ก็เลยเรียกว่า re y ส่วนวงรีอันเนี้ยมันเป็นวงรีที่อยู่ตามแกนนอนแบบนี้นะครับพี่ก็เลยเรียกว่า re x เพราะมันอยู่ตามแกนนอนแกน x นะครับก็เลยมี re y กับ re x ทีนี้เราจะรู้ได้ไงหรอว่าสมการที่เราได้มาตรงนี้เป็น re y หรือเป็น re x นะครับเราก็ต้องดูตรงไหนครับเราก็ต้องจัดการดูที่ตัวใต้ของมันนะครับตรงนี้ครับดูไฮไลท์ตรงนี้พี่ไฮไลท์ตรงนี้ต้องดูหนึ่งกับสิบหกครับในวงรีเนี่ยมันจะมีความยาวกี่แบบครับมันจะมีความยาวสามแบบก็คือมี A มี B มี C แล้วในวงรีพี่เคยสอนไปว่าอะไรยาวที่สุดครับในวงรี A จะยาวที่สุดครับ A จะคือความยาวที่มากที่สุดในวงรีครับเพราะมันคือความยาวจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดมันคือความยาวที่ยาวที่สุดเพราะฉะนั้น A ต้องเป็นค่าที่มากที่สุดครับแล้วน้องดูตรงนี้หนึ่งกับสิบหกอะไรมากกว่ากันครับสิบหกมากกว่าหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้เสื้อสิบหกเนี่ยแหละครับมันคือ A กำลังสองครับเพราะในวงรี A ยาวที่สุดครับสิบหกคือ A กำลังสองทันทีส่วนหนึ่งจะกลายเป็น B กำลังสองทันทีครับแล้วตอนนี้ A อยู่ใต้ Y ใช่ไหมครับตัวมากอยู่ใต้ y มันก็คือ re y เลยครับน้องตัวมากอยู่ใต้ x เป็น re x ตัวมากอยู่ใต้ y เป็น re y ตอนนี้ตัวมากอยู่ใต้ y ก็ต้องเป็น re y ครับเพราะฉะนั้น ภาพวงรีของเราต้องวาดเป็นภาพ รีวาย แล้วครับ อ่ะงั้นพี่ขอจะว่าขอวาดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น รี รีวาย แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ นี่เป็นวงรีที่อยู่ตามแกนตั้งนะครับ แกน y เป็น รีวาย แบบนี้ครับ แล้วจุดศูนย์กลางก็คือจุด เอช เค นะครับ จุด เอช เค ก็คือดูตรงไหนดูตรงนี้ ตรงนี้มัน x ลบหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น h มันก็ต้องเป็นบวกหนึ่ง คือเครื่องหมายมันจะตรงกันข้ามนะ ถ้าตรงนี้เป็นลบหนึ่งต้องเอาหนึ่งมาต่อเอาบวกหนึ่งมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางตรงนี้ก็จะเป็นบวกหนึ่ง แล้ว y ล่ะครับ y ไม่ได้มีตัวอะไร ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็จะเป็นพิกัดหนึ่ง ศูนย์นี่คือจุดศูนย์กลางของวงรีวงนี้ครับ เสร็จแล้ว a กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบหก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น a เดียวมีค่าเท่าไหร่ครับ a เดียวก็จะมีค่าเท่ากับถอดรูทมาก็เป็นสี่ถูกไหมครับ แล้ว b กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง b เดียวถอดรูทมาก็จะตอบหนึ่งถูกไหมครับ แล้วความยาวมันไม่ติดลบอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ว่า a เท่ากับสี่ b เท่ากับหนึ่ง a คือความยาวไหนตรงไหนครับ a คือความยาวตรงนี้ครับน้อง a มันคือความยาวตรงนี้ นี่ครับ a เท่ากับสี่ นี่ก็เหมือนกัน ลงมาข้างล่างก็เป็น a เท่ากับสี่เหมือนกันครับ เพราะมันคือความยาวจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือจุดยอดอันบนกับจุดยอดอันล่างนะครับ ความยาวเท่ากับสี่ โอเคไหม เสร็จแล้ว อ่ะ ตรงนี้พี่ขอเขียนฝั่งเดียวแล้วกันนะ มันเท่ากันนะครับ ข้างบนก็คือสี่ ข้างล่างก็คือสี่นะ พี่ขอเขียนฝั่งเดียวมันจะได้ไม่เกะกะนะครับ ต่อมา อ่า b ครับ b คือความยาวอะไรครับ b คือความยาวจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดปลายแกนโทก็คือตรงนี้ สองจุดนะครับ b คือความยาวจากศูนย์กลางไปจุดปลายแกนโททั้งสองจุด เพราะฉะนั้น b คือความยาวตรงนี้ครับ b นะครับ b เท่ากับหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ b เท่ากับหนึ่งเหมือนกันนะ แต่พี่ขอไม่เขียนนะครับ มันสมมาตรกันอยู่แล้วนะ b เท่ากับหนึ่งมีสองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ a กับ b ที่วาดอยู่บนวงรีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ พี่อยากรู้พิกัดจุดนี้ครับ พิกัดอะไรครับ น้องสังเกตไหมว่าตรงนี้มันอยู่แนวตรงเดียวกับจุดศูนย์กลางเลยครับ ซึ่งจุดศูนย์กลางมันคือจุดอะไร มันคือจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เนี่ยไล่ขึ้นไปในแนวตรงตรงแนวกันตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น x มันก็ต้องทำไมครับ มันอยู่แนวเดียวกันในแนวอย่างเงี้ย x มันก็ต้องเท่ากันสิครับ เพราะฉะนั้น x ตรงนี้ก็คือหนึ่งเลยครับ ส่วน y เนี่ยคือเท่าไหร่ครับ y ตรงนี้มันคือศูนย์ใช่ไหม แต่มันขยับขึ้นมาตรงนี้เลื่อนขึ้นมา y ตอนแรกเนี่ยมันคือศูนย์แล้วมันเลื่อนขึ้นไปอีกเท่าไหร่ครับ มันเลื่อนขึ้นไปสี่ถูกไหมเพราะ a คือสี่ จากศูนย์เลื่อนขึ้นไปสี่ ศูนย์บวกขึ้นไปสี่ก็ต้องเป็นบวกสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือพิกัดหนึ่ง สี่เลยครับ เช่นเดียวกันนะครับ จากตรงนี้จุดนี้เหมือนกัน จุดข้างล่างก็เหมือนกันครับ มันอยู่ในแนวเดียวกับจุดศูนย์กลางเลยถูกไหมมันอยู่ในแนวตั้งตรงนี้ มันอยู่ในต้องตั้งตั้งแบบนี้เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นพิกัดของ x มันก็ต้องเป็นหนึ่งเหมือนกันครับ ส่วน y ล่ะครับ y เนี่ย ตอนแรกมันอยู่จุดศูนย์กลางตรงนี้มันคือ มันคือศูนย์ใช่ไหมตรงนี้มันคือศูนย์แต่ศูนย์มันต้องลงมาข้างล่างอีกเท่าไหร่ครับ ลงมาอีกสี่ ศูนย์ลบไปอีกสี่ มันก็เลยเป็นลบสี่ พิกัดก็เลยกลายเป็นหนึ่งลบสี่แบบนี้เลยครับ โอเคไหมมันคือพิกัดหนึ่งลบสี่แบบนี้เลยหนึ่งลบสี่นะครับ ต่อมามาดูในแนวแกนแกนโทตรงนี้แกนนอนตรงนี้กันบ้างนะครับ มาดูแกนโทตรงนี้บ้าง ถ้าเกิดว่าตรงนี้ครับ มันเป็นการเลื่อนจุดตอนแรกเนี่ย มันคือพิกัดหนึ่งศูนย์ศูนย์กลางใช่ไหมครับ ศูนย์กลางคือหนึ่งศูนย์ ศูนย์กลางคือหนึ่งศูนย์ แล้วทีเนี้ยมันเลื่อนมาทางขวา มันเลื่อนมาทางขวามาจุดนี้ แปลว่ามันเลื่อนในแนวในในแนวราบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเลื่อนในแนวราบเนี่ย y มันต้องคงเดิมครับ ตรงนี้ y ต้องเป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ แต่ตัวที่ขยับก็คือ x ซึ่ง x ตอนแรกมันคือเท่าไหร่ครับหนึ่งแล้วมันบวกไปอีกความยาวเท่าไหร่ ขยับไปอีกหนึ่งหน่วยหนึ่งบวกไปอีกหน่วย มันก็ต้องกลายเป็นสอง ก็เลยกลายเป็นพิกัดสอง ศูนย์นั่นเองครับ อันนี้น้องไปฝึก ต้องไปฝึกการเลื่อนจุดให้แม่นๆนะครับ ต่อมา จุดนี้บ้างครับ พี่อยากรู้พิกัดจุดนี้ พิกัดจุดนี้เนี่ย มันอยู่ในแนวเดียวกับศูนย์กลางหนึ่งศูนย์ถูกไหม แต่ว่ามันเป็นการเลื่อนไปทางซ้ายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ มันอยู่ในระดับเดียวกันน่ะ y มันก็ต้องเท่ากันสิครับ มันก็คือพิกัด y เป็นศูนย์แน่ๆ ส่วนพิกัด x เนี่ย แต่เดิมตรงที่ศูนย์กลาง x มันเป็นหนึ่งใช่ไหม แล้วมันขยับไปกี่หน่วยครับ ความยาว b มันคือหนึ่งใช่ปะก็คือขยับไปหนึ่งหน่วย ตอนแรกเป็นหนึ่งแล้วถอยไปอีกหนึ่ง หนึ่ง ถอยไปหนึ่งก็คือหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ก็เลยกลายเป็นพิกัดศูนย์ ศูนย์เลยครับน้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ได้ครบสี่จุดแล้วครับ ก็คือหนึ่ง สี่ หนึ่งลบสี่ แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ กับสอง ศูนย์ นี่คือวงรีที่ครบทุกจุดแล้วครับ เสร็จแล้วทีนี้พี่วาดรูปถูกหรือยังอ่ะพี่ถามคำถามทิ้งท้ายไว้ว่าพี่วาดรูปถูกหรือยังอ่ะน้องต้องตอบฝึกตอบนะ ฝึกดูนะ ฝึกดูนะ พี่วาดรูปถูกหรือยังครับ พี่ยังวาดรูปผิดอยู่ครับน้องเพราะอะไรครับ น้องหลายคนมาตายตรงนี้ครับ ตรงวาดรูปตรงนี้วาดรูปผิดครับ เพราะว่าพี่อุตส่าห์ไฮไลท์ไปแล้วว่า เงื่อนไขเราต้องว่าอะไรนะ เงื่อนไขคือ y จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ ถูกไหม y จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ตรงนี้ที่พี่ไฮไลท์ไว้ตรงนี้ y ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ครับต่อตอนนี้ y เราอ่ะมันเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ y เราเริ่มที่ลบสี่ y คือแกนตั้งเนาะ y คือแกนตั้ง แกนตั้งมันเริ่มที่เท่าไหร่ครับ เริ่มที่ y เท่ากับลบสี่ไปยันไปยันเท่าไหร่ครับ ไปยัน y เท่ากับสี่ถูกไหม แสดงว่ามันดันกินในช่วงที่ไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะ y ที่เอาใช้ได้จริงๆต้องเป็น y ที่มากกว่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้น y ที่ติดลบใช้ไม่ได้ครับ y ที่ติดลบใช้ไม่ได้น้องจะวาดรูปอย่างนี้ไม่ได้ครับ น้องต้องวาดรูปใหม่ครับ ตรงนี้ y เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ใช้ได้ เพราะโจทย์บอกว่า y ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ ตรงนี้ y เท่ากับศูนย์ใช้ได้ ไล่ไปถึงสี่เนี่ยใช้ได้ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตรง y เท่ากับศูนย์ถึงสี่เนี่ยใช้ได้ต้องเป็นเส้นเส้นทึบครับ แต่ว่าตรงนี้ y เท่ากับศูนย์จนถึง y เท่ากับลบสี่เนี่ย มันผิดเงื่อนไข มันติดลบ มันใช้ไม่ได้ต้องเป็นเส้นประครับ งั้นน้องต้องวาดวงรีตรงนี้ให้เป็นเส้นประครับ คือไม่มีครับ เป็นกราฟที่ไม่มีครับ ต้องเป็นเส้นประแบบนี้ โอเคไหมอีกทีนะอ่ะตรงไหนเด็กคนไหนที่ยังไม่เข้าใจฟังพี่อีกที โจทย์เราบอกว่าอะไร จริงๆวงรีมันเต็มวงใช่ไหมครับ วงรีมันต้องเต็มวงแบบนี้ แต่ว่าเงื่อนไขของเราเราบอกว่า y ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือเป็นบวกหรือไม่ก็เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น y ตรงนี้ y เป็นศูนย์ตรงนี้ y เป็นสี่ตรงนี้ y ติดลบสี่ตรงไหน y ติดลบเราอย่าไปเอานะครับ เราต้องเอา y ที่เป็นบวกก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่เนี่ยใช้ได้ เพราะมันตรงกับเงื่อนไข เพราะฉะนั้นตรงช่วงนี้จึงเป็นเส้นทึบนะครับ แต่ตรงนี้ y เท่ากับศูนย์ลงมาจนถึงลบสี่เนี่ยใช้ไม่ได้ มันเลยเป็นเส้นประนะครับ ตรงนี้น้องต้องวาดเป็นเส้นประ โอเคไหมครับ โอเคนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ยังก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูซ้ำๆจนกว่าจะเข้าใจได้นะครับ นี่คือการวาดรูปที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามโดเมนกับ range ใช่ไหม ซึ่งโดเมนมันคืออะไรครับ โดเมนมันคือเซตตัวหน้าของคู่ลำดับนั่นก็คือตัว x นั่นเอง ส่วน range มันคืออะไรครับ range มันคือเซตตัวหลังของคู่ลำดับมันก็คือ y นั่นเอง แล้ว x เนี่ยเราก็ต้องดูตามแกนนอนถูกไหมครับ เพราะแกน x คือแกนนอน ซึ่ง x มันเริ่มที่เท่าไหร่ครับ แกนนอนตรงนี้ มันเริ่มที่ x เท่ากับศูนย์จนถึงไปเรื่อยๆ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 จนถึง x เท่ากับสองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโดเมนของความสัมพันธ์หรือ x ก็คือคู่ตัวคู่หน้าของคู่ลำดับเนี่ยตัวหน้าของคู่ลำดับมันเริ่มที่ศูนย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสองก็เลยตอบว่าโดเมนหรือ x ของมันก็คือปิดศูนย์จนถึงปิดสองแบบนี้ครับ นี่ครับคือโดเมนของความสัมพันธ์โอเคไหมครับ ต่อมามาดู range บ้างครับ ดูจากกราฟแล้วตอบเลยนะ ดูจากกราฟแล้วตอบเลย range ของความสัมพันธ์หรือก็คือตัว y มันก็คือคู่ตัวหลังของคู่ลำดับถูกไหมครับ ก็คือ range ซึ่ง y เนี่ยมันคือตามแกนตั้งถูกไหมครับ ตามแกนตั้งเนี่ย มันต้องเริ่มที่ไหนไม่ใช่เริ่มที่ลบสี่เพราะว่าลบสี่มันไม่ได้มันผิดเงื่อนไข มันต้องเริ่มที่ศูนย์ถูกไหมครับ มันก็จะเริ่มจากศูนย์ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง y เท่ากับสี่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่ศูนย์นะครับ ไปจนถึงสี่น้องคนไหนที่ตอบลบสี่ถึงสี่นี่คือผิดนะ เพราะมันผิดเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่ลบสี่ถึงสี่ต้องตอบศูนย์ถึงสี่นะครับ ต้องตอบศูนย์จนถึงสี่นะครับ ดังนั้นจึงได้ว่า range หรือก็คือ y ของอของคู่ตัวหลังของคู่ลำดับหรือ y เนี่ยมันก็คือเริ่มที่ปิดศูนย์จนถึงปิดสี่แบบนี้ครับ นี่คือ y โอเคไหมแล้วโจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า A คือ โดเมน B คือ range เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือตัว A ครับ นี่คือตัว B ครับ งั้นเราเอา A กับ B เนี่ยมาเขียนลงบนเส้นจำนวนนิดนึงนะครับ จะได้เห็นภาพ ก็จะมีเลขอะไรบ้าง มีเลขศูนย์ มีเลขสอง มีเลขสี่ใช่ไหมครับ อ่ะ เอาโดเมนมาเขียนก่อนก็คือตัว A ก็คือปิดศูนย์ถึงปิดสอง นี่คือตัว A ครับ ต่อมาเอา B มาเขียนบ้าง B คือเท่าไหร่ครับ ปิดศูนย์ถึงปิดสี่อ่ะ พี่ให้เป็นอีกสีนึงแล้วกัน ปิดศูนย์ถึงปิดสี่ถูกไหมครับ นี่คือตัว B ครับ แล้วโจทย์อยากได้อะไรครับ โจทย์ถาม B ลบ A โจทย์ถาม B ลบ A ถูกไหมครับ อ่ะ ดังนั้น B ลบ A คือเซตของอะไรครับ B ลบ A แปลว่าอะไร B ลบ A แปลว่าเอา B แต่ไม่เอา A ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องตอบเป็นช่วงนี้ เอา B แต่ไม่เอา A เอา B แต่ไม่เอา A คือต้องเป็นช่วงที่พี่ไฮไลท์ตรงตรงนี้นะครับ เนี่ยคือช่วงที่เอา B แต่ไม่เอา A ก็ต้องเท่ากับช่วงของอะไรครับ เปิดสอง สองต้องเปิดถูกไหมเพราะต้องไปเอา B แต่ไม่เอา A ต้องเป็นเปิดสองจนถึงปิดสี่ครับ นี่คือคำตอบของ B ลบ A เรียบร้อยแล้วครับ จบตอบเปิดสองจนถึงปิดสี่ครับ แต่โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม B ลบ A หรือเปล่า เปล่า โจทย์ถามว่า B ลบ A เนี่ยเป็นสับเซตของช่วงในข้อใดต่อไปนี้ งั้นเราก็ต้องเอาเอาปิดเปิดสองถึงปิดสี่เนี่ยไปเช็คว่าเป็นสับเซตของช่วงไหน อ่ะ งั้นมาเช็คข้อหนึ่งก่อนนะ มาเช็คข้อหนึ่งก่อนนะครับ เช็คข้อหนึ่งตรงนี้ อ่ะน้องก็ดูสิ ข้อหนึ่งเนี่ยมันไปถึงแค่สองเอง แต่ของเราเนี่ยไปถึงสี่ เพราะฉะนั้นไม่คลุม ก็ตอบไม่ก็ผิดนะครับ ไม่ได้เป็นสับเซตของช่วงนี้ผิดนะครับ ต่อมาเอาเอาคำตอบไปเช็คในช่วงของ choice ข้อสอง เอาไปเช็ค choice สอง choice สองนี่ไปถึงแค่สามไม่คลุมครับ ก็ตอบไม่ได้นะครับ ผิด ต่อมาเอาคำตอบไปเช็คใน choice ที่สามนะครับ choice ที่สามนี่ choice ที่สามไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเปิดสี่ แต่ของเรามันต้องเป็นปิดสี่ ไม่ได้ครับ ต่อมามาดู choice สี่นะครับ เอาคำตอบไปเช็คใน choice สี่ choice สี่อุ้ยคลุมไปยันหกเลย ถูกไหมฮะ คลุมไปยันหก เพราะฉะนั้นก็คือคลุมในคำตอบของเราเลย ก็ตอบ choice สี่เลยครับ choice คำตอบของเราเนี่ยครับ เป็นเป็น subset ของ choice ข้อสี่เลย อ่ะเนี่ยดูดีๆเห็นไหมอยู่อยู่ในช่วงนี้ก็ตอบเลย ส่วน choice ห้าเนี่ย มันเริ่มที่สามเนาะมันเริ่มที่เปิด สาม แต่ของเรามันเริ่มเปิด สอง ก็ไม่คลุมนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องตอบ choice สี่ครับ จะเป็นสามของ choice สี่งั้นข้อสอบ PAT หนึ่งมีนาปี หกสิบ ข้อนี้เราก็อาศัยการวาดกราฟนะครับมาช่วยในการหาโดเมนกับ range พอเห็นกราฟปุ๊บน้องตอบโดเมนได้หมดเลย น้องตอบ range ได้หมดเลยครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ choice ข้อ สี่ ก็วง choice ข้อ สี่ ก็จะได้คะแนนเลยนะครับ งั้นฝากน้องนะครับไปทบทวนเรื่องของการวาดกราฟนะครับ ฝึกฝนวาดกราฟเยอะๆนะครับ ลองเอาข้อสอบเก่าๆมาทำเนี่ย มันก็ทำให้น้องเนี่ย ได้ได้ความชำนาญมากขึ้นนะครับ แล้วน้องก็จะวาดกราฟเก่งขึ้น แล้วก็สามารถตอบโดเมนกับ range ได้ไวขึ้นนะครับ ข้อไหนที่มันสามารถวาดกราฟได้นะครับ วาดกราฟนะครับ มันจะเร็วขึ้นนะครับ โอเค งั้นก็ฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ